ในเรื่องของ Another Crab Treasure จะเปิดเรื่องมาเล่าถึงตัวละครที่ชื่อว่าคริลครับ ซึ่งเป็นปูเสฉวนที่น้องเนี่ยได้ใช้ชีวิตอยู่ในแอ่งน้ำทะเลตื้นๆ อย่างสงบสุขกับเปลือกกระดองหอยที่ไว้ป้องกันพวกนกมาจิกกัด ในวันหนึ่งเนี่ยมีฉลามที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับไม้กระดานที่ปรากฏตัวออกมาแล้วก็เหมือนจะมาทวงหนี้เก็บภาษีพื้นที่แอ่งน้ำทะเลตื้นแห่งนี้ครับที่ถูกยึดครองโดยอาณาจักรแห่งราชินีปูดัชเชล ซึ่งอยู่ดีๆเจ้าฉลามก็ไปเคาะเปลือกของน้องปูแล้วก็มีการพูดคุยกับเจ้าฉลามเจ้าหนี้ตัวนี้นั่นเอง น้องปูก็พยายามจะใช้หนี้โดยการใช้สาหร่ายทะเลจ่ายเป็นค่าส่วยไป แต่ว่าดูเหมือนว่าทางใต้ทะเลเนี่ยจะมีนโยบายใหม่ครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนการแลกของหรือว่าอัตราแลกเปลี่ยนในตัวเงินที่อยู่ในทะเลนะครับ จะเปลี่ยนจากสิ่งที่เป็นสาหร่ายไข่มุกจะเป็นของที่ไม่มีค่าอีกต่อไปแล้ว เพราะว่ามันเป็นของที่หาจากทะเลได้อย่างง่ายๆ ทำให้มีการเปลี่ยนเอาขยะเป็นสิ่งที่เป็นมูลค่ามาทดแทนครับ หรือก็คือขยะของพวกมนุษย์เนี่ยแหละครับ ที่ทิ้งลงมาสู่ทะเล ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยเจอมาก่อน ทำให้มันกลายเป็นค่าทันที ซึ่งน้องปูเนี่ยก็ไม่มีเจ้าพวกขยะแบบนั้นนะครับ ทำให้ฉลามเนี่ยต้องไปยึดเปลือกกระดองของน้องปูครับ เพื่อเป็นหลักประกัน น้องปูก็รีบวิ่งตามหาเจ้าฉลามลงทะเลไป เพราะว่าการที่เขาไม่มีเปลือกกระดองเนี่ยก็เลยต้องรีบลงมาใต้ทะเลด้วย เพราะไม่งั้นจะถูกนกกินนั่นเอง น้องปูลงมาใต้ทะเลก็ได้เผชิญหน้ากับปูตัวหนึ่งที่คริวนั้นพยายามจะพูดคุยสอบถามเส้นทาง แต่กลายเป็นว่าเจ้าปูตัวนี้เกิดเสียสติแล้วก็เข้าทำร้ายเขา คริวเลยว่ายน้ำหนีออกมาแล้วก็ไปเจอกับส้อมอันหนึ่งที่เอาไว้สำหรับการป้องกันตัวครับ ซึ่งเมื่อลงมาที่ชานเมืองก็ได้พบกับหอยทากตัวหนึ่งที่บ่นเกี่ยวกับการเก็บภาษีของราชินีดัชเชลครับซึ่งการเก็บภาษีของราชินีดัชเชลนั้นจะไปอยู่ที่ศูนย์รวมของที่ราชวังครับ แล้วก็เริ่มบ่นว่าวิธีการใช้ภาษีของราชินีดัชเชลเนี่ยมันไม่ได้ช่วยเหลือประชาชนที่จ่ายภาษีให้ไปเลยนะครับ หลังจากนั้นคริวก็บอกว่าจะลองไปพูดคุยกับราชินีดัชเชลดู แล้วก็ขอให้เขาเนี่ยห้ามการเก็บภาษีของตัวคริวครับ แล้วก็ทำให้หอยทากเนี่ยเหมือนจะไม่พอใจนะครับ แล้วก็เริ่มทำร้ายคริวทันที คริวก็เลยจำเป็นต้องจัดการกับเจ้าหอยทาก แล้วก็เดินทางต่อมาที่หน้าประตูของราชวังครับพอมาที่หน้าประตูปั๊บเนี่ยองครักษ์ของดัชเชลก็ห้ามคริวไว้ เพราะว่าคริวนั้นเนี่ยกำลังแต่งตัวไม่สุภาพครับ เนื่องจากว่ากระดองของเขานั้นถูกขโมยไป ทำให้คริวต้องไปตามหากระดองใหม่ครับ คริวเดินไปเจอกับที่กดตู้น้ำกระป๋องอัตโนมัติครับ แล้วก็ใช้ปุ่มในการกดกระป๋องออกมาใช้แทนกระดองครับ แล้วก็ต้องเผชิญหน้ากับเจ้ากุ้งองครักษ์อย่างเนโฟรครับ ซึ่งคริวก็สามารถใช้ส้อมตัวนี้ในการจัดการมันได้ครับ คริวได้เดินทางมาพบกับราชินีดัชเชลครับ ซึ่งเป็นราชินีปูแห่งความโลภที่ยังไม่มีความพอใจในระบบของการปกครองแบบราชาที่เก็บภาษี มาเพื่อสร้างของที่ เต็มไปด้วยซากของขยะนะครับ ราชินีขอให้คริวเนี่ยไปตามหาสมบัติที่มีองครักษ์ไปตามเก็บมานานแสนนานครับ แต่ยังคงไม่มีการติดต่อกลับมา คริวจำเป็นต้องเดินทางไปที่ถ้ำครับ แล้วก็ได้พบกับหอยทากพระจันทร์ครับที่ได้สอนพลังเวทอูมามิ ซึ่งเป็นพลังเวทที่ไว้สำหรับการอัปเกรดตัวละครคริวครับ แล้วตอนนี้คริวยังได้เจ้าตัวอุปกรณ์ในการโหนไปยังพื้นที่สูงได้ด้วย คริวจะได้พบกับไข่มุกอันมีค่าที่ดัชเชลบอกมา คริวได้นำไข่มุกไปให้ดัชเชลแต่ว่าดูเหมือนอาณาจักรของเธอนั้นจะเริ่มพังทลายลง เนื่องจากว่ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ประชาชนถูกจัดการ และองครักษ์ของเธอก็ติดเชื้อกัง เป็นเชื้อที่ทำให้สัตว์ทะเลเนี่ยเสียสติ และก็เริ่มออกอาละวาดครับ ในช่วงเหตุการณ์นี้จะทำให้คริวนั้นจะต้องไปต่อสู้กับองครักษ์ที่เสียสตินั่นเอง คริวได้เข้ามาพบกับราชินีดัชเชลที่ติดเชื้อกังเหมือนกัน ซึ่งเริ่มออกอาละวาดแล้วก็ทำให้คริวนั้นต้องจำเป็นต้องจัดการเธอ จากนั้นเนี่ยเจ้าฉลามก็แอบดูอยู่ห่างๆนะครับ แล้วก็รีบหนีไปพร้อมกับเปลือกหอยด้วย แต่ดูเหมือนคิวจะไปเจอกับมาแล้ว Grainey กับพี่เอก hrk สินค้าสุดพรีเมียม ในกล่องทั้ง 3 รส รสแรกกับ white choc cranberry เห็นทุกวัตถุดิบอย่างชัดเจน โปรตีนเน้นๆ ลูกเกดและแคนเบอรี่แบบเต็มเมล็ด white choc แบบเต็มคำ หอมกลิ่นมิ้นท์ฟินสุดๆ รสชาติหวานตัดเปรี้ยว ต่อด้วยรสที่ 2 ช็อกโกแลตชิพอัลมอนด์เห็นทุกวัตถุดิบอย่างชัดเจน โปรตีนเน้นๆ อัลมอนด์แน่นๆ เพิ่มความเข้มข้นนิดจากช็อกโกแลตชิพหอมกลิ่นมอลต์ฟินสุดๆ ต่อด้วยรสที่3 Grainey Naked Bar รสใหม่ รสช็อกโกแลตฮาเซลนัท รสชาติถั่วเต็มคำ ถั่วฮาเซลนัทเป็นชิ้นๆ อัลมอนด์แน่นๆ และเม็ดมะม่วงหิมพานต์ เห็นทุกวัตถุดิบอย่างชัดเจน โปรตีนเน้นๆ 4 กรัม ตัดด้วยรส white choc เพิ่มความเข้มข้นจากช็อกโกแลตชิพ หอมกลิ่นมอลต์ฟินสุดๆ วางจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven ทุกสาขาในราคา 15 บาท และ Grainey X HRK ราคากล่องละ 199 บาท มี 3 รสชาติ ด้านในกล่องมีสินค้า Grainey 6 ซอง ผ้าพันคอ hrk การ์ดแบบ random มีสีทอง สีเงิน และสีแดง การ์ดทุกใบจะมีโค้ดให้สะสมคะแนน สีทองมี 3 คะแนน สีเงินมี 2 คะแนน สีทองแดงมี 1 คะแนน สะสมแต้มโดยการแอดไลน์ @greeneclub หรือสแกนผ่านหน้าจอนี้ กดเพิ่มเพื่อน หลังเพิ่มเพื่อนเข้าไปที่ LINE Greeney Club กดปุ่มสมัครสมาชิก กรอกข้อมูลการสมัคร สะสมคะแนนเพื่อแลกของรางวัล สะสมคะแนนครบ 20 คะแนน สามารถนำไปแลกบัตรแฟนมีตงานเด็กติดเกมที่ทาง Grainey จัดขึ้นในวันที่ 15 กันยายนนี้ สามารถดูรายละเอียดของรางวัลได้ที่ Official Page ของ Grainey ได้เลยนะครับ คริวเนี่ยรีบมุ่งหน้ามาอีกเมืองหนึ่งแล้วก็ตามหาเงินเพื่อที่จะมาจ่ายภาษี แล้วก็ตามหาว่าเจ้าฉลามนะอยู่ที่ไหนที่เมืองนิวคาซิเนียครับ ซึ่งเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากขยะบนฟ้า ในแนวปะการังที่ใกล้เคียงครับคริวเนี่ยได้เดินเข้าไปพบกับเฟิร์สปูเสฉวนที่เป็นเจ้าของกิจการเนม่าเจ้าของกิจการร้านอาหารที่ถูกผูกขาดคอนซี่ผู้ดูแลปูของพิพิธภัณฑ์ประจำเมืองและในที่สุดคริวก็ได้พบว่ากระดองของเขานั้นอยู่ที่โรงรับจำนำปูที่มีชื่อว่าพราวนาธานคริวนั้นพยายามพูดคุยกับพราวนาธานแต่เหมือนกับว่าเจ้าพราวนาธานจะไม่ยอมคืนกระดองให้คริวครับแล้วก็ตั้งราคาสูงสุดที่ 999,999 เลยคริวบอกว่าจะใช้กำลังในการเอามานะครับแต่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าเมืองนิวคาซีเนียเนี่ยจะมีประเพณีหนึ่งครับที่เรียกว่าวันฝนตกขยะครับ ซึ่งวันฝนตกขยะคือวันที่มีแผ่นขยะขนาดใหญ่เนี่ยพัดผ่านมาทั่วเมืองครับแล้วขยะอันนี้ก็จะทิ้งลงมาจากด้านบนฟ้าทำให้สัตว์น้ำนะครับในเมืองดีใจมากๆเพราะว่าสังคมนี้มีการเปลี่ยนนโยบายในการใช้ขยะเป็นสกุลเงินนะครับเท่ากับวัสดุก่อสร้างแล้วก็ของต่างๆเนี่ยจะทำให้ประชาชนเนี่ยมีความพึงพอใจมากขึ้นและทำให้เมืองเนี่ยเจริญขึ้นทางเศรษฐกิจอย่างมากมายเลยทีเดียวในช่วงเวลานั้นอยู่ดีๆกล่องซีเรียลอาหารเช้าก็ตกลงมา ในกล่องนั้นจะเป็นธีมโจรสลัดที่จะมีสมบัติอยู่แต่ว่าด้านหลังเนี่ยมีเศษกระดาษในกล่องเนี่ยมันหายไปครับทำให้ชาวเมืองเนี่ยก็เริ่มตีความกันว่าแผนที่ขุมสมบัติมันอยู่ตรงจุดไหนกันแน่ซึ่งกลุ่มของคริวที่ได้รู้จักกับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเฟิร์สเนมมาคอนซี่พยายามจะไขปริศนาสมบัตินะครับเพื่อจะนำเงินมาใช้ในการปรับปรุงดูแลในเมืองนะครับแล้วก็บริจาคด้วยอยู่ดีโรแลนด์นะครับเจ้าของบริษัทไอโซพอตขนาดใหญ่นะครับที่มีอำนาจทางการเงินในเมืองนี้ได้เข้ามาแล้วก็บอกว่าเขามีสิทธิ์ในการตามหาสมบัติชิ้นนี้แล้วใครที่ต่อกรเนี่ยจะถูกจัดการซึ่งพราวนาธานที่อยู่ข้างๆกับคริวนะครับแอบกระซิบข้างหูว่าถ้าคริวเจอสมบัติเล่ามาให้เขาได้เนี่ยจะได้ของอย่างเปลือกกระดองของเขาคืนไปเลยนะครับซึ่งหลังจากนั้นคริวที่ดีใจนะครับก็ตอบตกลงแล้วก็ตะโกนบอกว่ากำลังจะไปตามหาสมบัติครับโรแลนด์ก็บอกว่าถ้าออกไปตามหาสมบัติเนี่ยก็ถือว่าเป็นศัตรูนะครับแล้วก็จะทำร้ายทุกคนที่พยายามจะตามหามันนั่นเองซึ่งคริวก็ได้เดินทางไป ทางข้ามมหาสมุทรที่ค้นพบกับเศษกระดาษชิ้นที่1ครับซึ่งพวกปูที่ติดเชื้อกังนะครับก็เริ่มกินกันเองครับและทำให้คริวเนี่ยจะต้องต่อสู้แล้วก็เผชิญหน้ากับศัตรูมากมายครับและเขาได้พบกับกิทานครับซึ่งเขาเชื่อว่าที่มาของการติดเชื้อกังเนี่ยมันเกิดจากความโลภแล้วก็การใช้ขยะมาเป็นการแลกเปลี่ยนแทนเงินนะครับและขยะที่มาจากฟ้าเนี่ยเปรียบเหมือนกับคำสาปครับไม่ใช่พรที่กลุ่มคนที่อยู่ในเมืองนิวคาซีเนียเนี่ยกำลังคิดอยู่นั่นเองคริวกับคิทานก็เป็นเพื่อนกันนะครับซึ่งคริวต้องออกไปตามหากระดาษอีก3ใบนะครับเพื่อที่จะหาทางเจอสมบัตินะครับ คริวได้รวบรวมกระดาษทั้งหมดนะครับแล้วก็ได้เจอกับที่อยู่ของสมบัติครับซึ่งมันอยู่ใกล้กับซากเรือเก่าเมื่อรวบรวมสมบัติมาจนครบแล้วโรแลนด์ที่มีเงินและอำนาจนะครับเขาได้ขโมยกล่องซีเรียลไปแล้วก็ขับเรือหนีมานะครับพร้อมกับที่ขุดเจาะที่จะไปตามเส้นทางของแผนที่ครับซึ่งคริวแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยแล้วก็กลุ่มชาวเมืองนะครับไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับคริวเลยรวบรวมทีมอย่างเนมม่าคอนซี่เฟิร์สแล้วก็ชินตันนะครับเดินทางตามโรแลนไปโดยการประกอบเรือใหม่แล้วก็หาแบตเตอรี่มาทำให้เรือเนี่ยสามารถแล่นไปได้ครับในระหว่างนั้นเนี่ยคริวแล้วก็เพื่อนๆก็หารือกันว่าเขาจะวางแผนในการตามหาสมบัติแล้วจะเอาสมบัติมาทำอะไรกันต่อนะครับโดยการแบ่งเงินของแต่ละคนครับเหมือนทุกคนเนี่ยจะเอาเงินไปทำการดูแลรักษากลุ่มของตัวเองครับไม่ว่าจะเป็นนำเงินไปมอบการกุศล เนมม่าจะเอาเงินไปต่อยอดธุรกิจร้านอาหารในส่วนของคอนซี่เองก็ต้องการบริจาคเงินให้กับพิพิธภัณฑ์นะครับในขณะที่คริวเนี่ยต้องการแค่จะเอาเงินเนี่ย หรือว่าสมบัติทั้งหมดเนี่ยไปให้กับโรงรับจำนำครับเพื่อที่จะซื้อเปลือกหอยซึ่งเหมือนกับเป็นบ้านของเขาและเป็นความสุขเล็กๆที่เขาเนี่ยต้องการที่จะหาสมบัติตัวนี้เพื่อที่จะแลกกับความสุขทั้งหมดครับโดยคริวเนี่ยต้องแยกแผนจากกลุ่มเพื่อนๆนะครับซึ่งเมม่าก็พยายามบอกกับคริวว่าการที่ทำแบบนี้มันเหมือนเป็นการเห็นแก่ตัวครับแล้วก็เอาเงินไปคนเดียวเพื่อที่จะแลกกับเปลือกหอยแค่นี้ ซึ่งฟริสบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้พวกเขาเนี่ยมาถึงที่เรือบรรทุกของโรแลนด์นะครับที่กำลังเตรียมขุดครับคิวและเพื่อนๆรวมตัวกันมาถึงที่เรือบรรทุกของโรแลนด์แล้วก็ได้เจอกับโรแลนด์ที่เข้ามาโจมตีครับในขณะที่คริวสามารถเอาชนะโรแลนด์ได้ครับแต่โรแลนด์แค่กระเด็นตกลงไปแต่ยังรอดอยู่ครับก็เลยเอาตะขอหยิบเอาสมบัติขึ้นมา ซึ่งคริวในจังหวะนั้นก็กระโดดลงไปเอาสมบัติครับอย่างไม่ลังเลทำให้เรือขนส่งเนี่ยตกลงมาสู่ส่วนลึกที่สุดของทะเลครับคริวได้ตื่นขึ้นมาแล้วก็ได้เจอกับฟริสนะครับแล้วก็เจอกับกล่องสมบัตินะครับที่เต็มไปด้วยเงินดอลลาร์คริวที่รู้สึกผิดนะครับที่พาเพื่อนของเขาตกอยู่ในอันตรายครับเสียงในหัวของเขาก็บอกว่าให้จัดการโลกใบนี้ซะหลังจากนั้นภาพหลอนทั้งหมดนะครับมันคือความฝันของคริวคริวตื่นขึ้นมามีเมมม่าแล้วก็ฟริสซึ่งคริวก็สารภาพว่าจริงๆแล้วเขาเนี่ยสมควรที่จะอยู่ในเปลือกกระดองแล้วก็นอนหลับอย่างสงบที่อยู่บนชายหาดครับเขาไม่ควรจะทำร้ายใครเลยแต่คริวเนี่ยก็ไม่สามารถย้อนกลับไปในอดีตแล้วก็แก้ไขมันได้แล้วคริวได้พบว่าโรแลนด์ที่โมโหนะครับก็ได้พูดคุยกับลูกน้องซึ่งดูเหมือนว่าลูกน้องอย่างปลาหมึกเนี่ยก็ดูเหมือนจะหมั่นไส้โรแลนด์ครับก็เลยจัดการโรแลนด์ตรงนั้นทันทีเลยครับและคริวก็ต้องจัดการกับเจ้าปลาหมึกนั่นเองหลังจากนั้นคอนซี่ก็ได้พบกับซากโบราณของเมืองครับซึ่งเมืองคาซิเนียเนี่ยเป็นเมืองโบราณที่มีสิ่งประดิษฐ์ที่มีชื่อว่าหอยทากแห่งพลังซึ่งมีความสามารถในการปล่อยพลังดุจดังพระเจ้าได้ในขณะที่คริวกับคอนซี่เนี่ยได้ค้นพบกับเปลือกกระดองในตำนานในขณะที่คอนซี่กำลังดูเจ้าเปลือกหอยนี้อยู่ซิตานก็เข้ามาจัดการซิตานถูกควบคุมโดยเจ้าการติดเชื้อของกังและโดนเจ้าตัวสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่นะครับที่มีชื่อว่าพรายาดูเบีย ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถควบคุมการติดเชื้อของกังได้พระยาดูเบียเนี่ยพยายามจะโน้มน้าวให้คริวนะครับได้ใช้เปลือกหอยในตำนานเนี่ยในการออกคำสั่งให้ทำลายโลกใต้สมุทรแห่งนี้ที่มันไม่สมบูรณ์ครับในขณะที่คริวเนี่ยปฏิเสธนะครับแล้วก็ได้ต่อสู้กับพระยาดูเบียที่ควบคุมร่างของสิตานอยู่ซึ่งคริวก็สามารถจัดการเขาได้ครับแต่ต้องแลกมากับการที่ต้องจัดการกับสิตานไปด้วยซึ่งพระยาดูเบียก็ถูกจัดการไปครับคริวจะใช้พลังของเปลือกหอยในตำนานนะครับในการที่จะรักษาสิตานให้หายกลับมาเป็นปกติครับแต่ว่าถูกขัดขวางโดยฟริสนะครับฟริสเนี่ยหยิบเอาเปลือกหอยในตำนานแล้วก็หนีไปบนบกครับที่เต็มไปด้วยกองขยะครับซึ่งคริวเนี่ยก็ได้ตามไปเผชิญหน้ากับฟริสนะครับซึ่งฟริสก็มีแผนที่จะนำเอาขยะมาใช้กองขยะขนาดใหญ่มาอยู่ในเมืองนิวคาซิเนียครับให้มันถล่มตกลงมาเพราะว่าฟริสเนี่ยจะได้ใช้เจ้าสิ่งนี้เนี่ยในการพัฒนาเศรษฐกิจของเมืองนิวคาซิเนียให้เจริญรุ่งเรืองครับถ้าหากว่ามีกองขยะที่มากขึ้นเนี่ยจะทำให้เกิดส่งผลให้พวกการติดเชื้อของกังก็จะมากขึ้นแล้วก็จะไม่สามารถควบคุมได้เลยครับคริวที่ได้ฟังเหตุผลก็ไม่พอใจมากๆแล้วก็เริ่มการที่ประชาชนส่วนมากต้องมารับผิดชอบกับกองขยะที่ฟริสที่จะได้ประโยชน์เป็นแค่ส่วนตนเองเนี่ยจะส่งผลการสร้างความเดือดร้อนมากมายครับทำให้คริวเนี่ยต้องต่อสู้กับฟริสเพื่อแย่งชิงเอาเปลือกหอยมาหลังจากนั้นกองขยะก็ค่อยตกลงมาสู่เมืองนิวคาซิเนียครับซึ่งกองขยะที่แตกไปเสี่ยงๆของนิวคาซิเนียเนี่ยก็ได้ถูกถล่มลงมาอย่างหนักครับนิวคาซิเนียได้รับกองขยะที่กระจัดกระจายไปทั่วครับคริวได้ใช้พลังทั้งหมดในการต่อยฟริสจนถูกจัดการไปนะครับแล้วทำให้กองขยะนั้นกระจัดกระจายไปทั่วครับและฟริสก็ถึงจุดจบครับ คริวย้อนกลับไปพบกับเจ้ากุ้งโรงจำนำนะครับที่ปฏิเสธจะไม่คืนเปลือกหอยเพราะว่ายุคใหม่ของกองขยะที่มาเนี่ยจะทำให้เมืองที่นี่รุ่งเรืองและเศรษฐกิจของเขาและธุรกิจการค้าโรงรับจำนำของเขาก็จะยิ่งใหญ่มากขึ้นครับคริวเลือกที่จะจัดการกับเจ้ากุ้งตัวนี้แล้วก็แย่งเอาเปลือกหอยมาสุดท้ายในเรื่องของฉากจบนี้นะครับก็จะเปิดเผยว่าเป็นการอธิบายถึงทุกคนที่มองโลกเนี่ยจะมีการมองโลกที่แตกต่างกันโลกนี้ยืดหยุ่นแต่ก็ไม่สิ้นสุดเมื่อโลกหมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆทุกคนก็ต้องเผชิญหน้ากับอนาคตของตนเองบางคนต้องต่อสู้และสละชีวิตเพื่อโลกบางคนใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อช่วยเหลือคนอื่นส่วนคนอื่นๆต้องเดินทางออกไปยังที่ใหม่ๆครับตราบใดที่โลกนี้ยังเปราะบางอยู่สิ่งมีชีวิตจะไม่สามารถหยุดได้นั่นก็คือความพึงพอใจ ในฉากจบนะครับนักรบอย่างคริวนะครับที่กลายเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ครับที่ช่วยโลกใบนี้ไว้ก็ได้เดินทางออกไปเป็นนักผจญภัยนะครับคริวถึงแม้ว่าจะได้เปลือกหอยที่เป็นเหมือนกับบ้านของเขากลับมาก็ตามนะครับแต่คริวเนี่ยก็เลือกที่จะเป็นผู้เสียสละครับโดยการมอบเปลือกหอยให้แก่ปูที่เร่ร่อนนะครับที่กำลังจะสิ้นใจนะครับแล้วก็เป็นการช่วยเหลือชีวิตของเจ้าปูเร่ร่อนตัวนี้และคริวก็ออกเดินทางต่อไปและนี่คือการจบเนื้อเรื่องของ Another Crab Treasure ครับที่จะมีเหตุการณ์เนื้อหาประมาณนี้เลยครับผมขอบคุณทุกคนมากครับฝากเพื่อนกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ